วันนี้เราจะพาเด็กๆไปให้อาหารหมีที่ชลบุรีกัน
ปิงจักจัก หาว่าไงจ๊ะ โอ้โห วันนี้คุณจะไปไหนคะคุณ คุณจะไปไหนคุณน่ะ
ไปหมีค่ะหนักมากตอนนี้
ไปหมีค่ะ
โอ้โห นี่อาหารหมีนะเนี่ย อย่าไปแย่งหมีกินนะ
ตอนนี้หนักมาก
ดูหมีกันก่อนค่ะเอาไปลูกปะ
อือหื อ
เอาเดินไปค่ะ
ถึงแล้วสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรี อาหารที่เราเตรียมมาในวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่เป็นผู้จัดเตรียมให้นะครับ ห้ามนำมาเอง
หนูอยากป้อนอาหาร
โอ้หมีมาแล้ว อีกตัวไปแอบอยู่นี่
นู่น
จ๋า
ไปใกล้ๆลูกน้องพิมพ์เดี๋ยวไม่ถึง
ไปใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ลูกตรงนี้เขาไม่ถึงเราลูกเขามีลวดไฟฟ้าอยู่
ไปนะ ไม่ถึง เออ
โยนแรงๆแวบ
กินแอนน้องไป โยนไปแล้ว
โดนหัวเลย
โยนหัวเลย
หนูโยน
โยนไปให้ถึงเขานู่นโยน
อ้าวคว้างไปเลย เขาไม่โกรธหรอกมันเบา
เขาคันเขาคัน
หมี
ว้าว
จ้ะ
ทางโน้นก็มีนะ
อ่ะ มา เอาไหมคะเอาไหมคะ
บอกเอา
เอาดิบอกปังเอาแล้วก็โดนหัว
โหไม้มันเป็นรูขนาดนั้น
ลงพื้นหมด
ไม้มันเป็นรูขนาดนั้น
อุ้ย อุ้ยดูนู่นตัวนู้นกินใหญ่เลยดู เอา
มันกินของหนูแล้ว
อ๋อกินหนังผิงนี่เหรอ นู่นตรงนู้นก็มีลูก
กินเลย
อ้าวอย่าไปแย่งหมีได้นะ
อ้าวมาแย่งหมีกินซะแล้วคนเนี่ย
ไม่ ได้กลิ่นหอมได้กลิ่นหอม
คนขี้หมาเนี่ยมันแย่งหมีกินข้าวซะแล้ว กินกล้วยไหม
น้องหมีที่นี่ส่วนใหญ่ ถูกทำร้ายโดยมนุษย์ไม่ว่าจะด้วยกับดักของนายพราน หรือจะเป็นการลักลอบค้าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย
บ่นโอ้กินไปบ่นไปด้วย
น้ำลายไหลใหญ่เลย
น่าสงสารนะตัวนั้นโห เอ้าอึ๊บ บอกว่า โน้ตบอก เอ้า ว้ายแรงไปเปล่า เดินเลย
ถ้าหากเพื่อนๆผ่านมาแถวจังหวัดชลบุรี ก็อย่าลืมมาลองแวะให้อาหารหมีกันดูนะครับ สนุกดีออก